สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปองรับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ โรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และทัศนคติที่ดีต่อวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น และเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและสดุดีพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู นักเรียน เข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ โดยกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นโดยกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณะครูโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี และคณะนักศึกษาฝึกประสบการณ์ โดยนางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า การจัดกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อเทิดพระเกียรติพระปรีชาสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย รวมถึงเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมและแสดงออกซึ่งความรู้และความสามารถตามความถนัดและความสนใจ ในปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีว่าความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีบทบาทที่สำคัญยิ่งในการพัฒนาประเทศชาติ ประกอบกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่เน้นในเรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้ตระหนักถึงความสำคัญนี้ จึงได้จัดกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา โดยการจัดกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และคณะนักศึกษาฝึกประสบการณ์ โดยมีรูปแบบการจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับการเรียนการสอนในยุคปัจจุบัน ภายใต้แนวคิดด้านการพัฒนาชีวิตและการศึกษาด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยีสู่วิถีแห่งนวัตกรรม เพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้เห็นความสำคัญของวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ อีกทั้งยังสามารถนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม และยังถือเป็นการส่งเสริมและพัฒนาทักษะเจตคติทางวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นวัตกรรม และสนับสนุนให้นักเรียนได้มีส่วนร่วม และแสดงออกซึ่งความรู้ความสามารถตามความถนัดและความสนใจ โดยมีกิจกรรมต่างๆ ทั้งการจัดนิทรรศการ การทดลองวิทยาศาสตร์ที่สนุกและปลอดภัย การแข่งขันตอบปัญหา โครงงานวิทยาศาสตร์ เวิร์กช็อปเกี่ยวกับดาราศาสตร์ และกิจกรรมสร้างสรรค์ อย่างเช่น การประกวดวาดภาพจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ และทัศนคติที่ดีต่อวิทยาศาสตร์ ให้กับนักเรียนในทุกระดับชั้นค่ะ สำหรับโรงเรียนเทศบาลสาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนที่เข้ามาศึกษาในโรงเรียนเทศบาลสาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ประกอบด้วยนักเรียนชั้นอนุบาลจำนวน สามสิบหก คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ซึ่งถือว่ามีจำนวนมากกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา ซึ่งเป็นผลจากการจัดการศึกษาที่เป็นรูปธรรม ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการจัดการเรียนการสอน โดยการจัดการศึกษาให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีศักยภาพตามกรอบของปฏิรูปการศึกษา นอกจากนั้นยังส่งเสริมกิจกรรมด้านการอนุรักษ์ ศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น เน้นการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ปกครองประชาชนในชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โดยมีการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า จัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต บนพื้นฐานความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและยั่งยืนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมอบรางวัลให้เลย อ่า ให้น้องเลยค่ะ รางวัลให้น้องได้เลย โอ้โห ใครจะเป็นลายต่อไป ใครจะเป็นลายต่อไป อ่า ไปลูกมาไป เดี๋ยวยืนก่อนยืนก่อน นะเบาๆลูก เออ
ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ